สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแยมแยมชาแนลนะคะ วันนี้นะคะนะคะก็จะมาเล่นเกม Roblox กันเย่เย่วันนี้เราจะมาเล่นแบบกระโดด obby กันนะคะทุกคน มาขอเข้าอันนี้ก่อนนะ คือเราเล่นไปบ้างแล้วแหละนะคะ ทุกคนเราเล่นไปบ้างแล้วเราก็ตกบ่อยมากเลยทุกคน โอ้โหคือแบบ คนเราต้องรีบๆทำนะคะ เพราะว่า เออเพราะว่าที่อัดหน้าจอเราเนี่ยเมมเรามันจะเต็มนะคะทุกคน รอก่อนนี่ โดเลเซอร์ค่ะทุกคนเราเลือกอันกลางนี่ถูกด้วยแต่ เราเล่นไปบ้างแล้วนะคะทุกคน ทุกคนอย่าลืมที่บอกสิทุกคนลืมไปแล้วเหรอว่า stream ยังไงอ่ะอ่าทุกคนบอกแล้วว่าเราตกบ่อย ทุกคนคะบอกน้องหน่อยค่ะ ว่า stream ยังไงคะ stream แบบพี่ปอยอะถ้าพี่ปอยมาเห็นคลิปนี้พี่ปอยก็บอกหนูด้วยนะ เนี่ยเราเราเราอยาก stream อยาก stream มั่งสองศูนย์สองสอง เราอยาก stream บ้างอะ อยาก stream บ้าง อยาก stream แบบพี่ปอยบ้างค่ะทุกคน ทุกคนช่วยบอกนะคะว่า stream ยังไงคือแบบมันต้อง stream แบบว่าอายุสิบสองสิบสามหรอถึงจะ stream ได้อะทุกคน stream แบบพี่ปอยอะ stream แบบไลฟ์สดแบบนี้ค่ะ ทุกคน ช่วยบอกเราหน่อยนะคะ ใครใจดีช่วยบอกหน่อยนะ ช่วยบอกเราหน่อยนะคะทุกคน เออเอื้อจะตายแล้ว ไปทุกคน อ่าเพื่อนเราเราด้วยสิเพื่อน เพื่อนนำหน้าไปเลยค่ะทุกคน เพื่อนเรียกอันนี้ ทุกคนเราตกอ่ะ เรารู้ว่านั้นมันโดนไม่ได้นะทุกคน ถ้าโดน ถ้าโดนอันตรงกลางอ่ะ มันจะล่วงนะคะทุกคน แล้วตกอะทุกคนแล้วมันต้องทำยังไงอ่ะ ไปฝั่งนั้นเหรอ ทุกคนมันตกอ่ะ อันเนี้ย อันตรงกลางมันเนี้ย มันตกอ่ะ อันทุกคน อันนั้นมันก็ตกแล้วจะให้เราทำไงอ่ะแต่เขาจะให้เราทำยังไงอ่ะทุกคน งงอ่ะ เรางง เนี่ยแล้วเราก็ล่วงนะคะทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเมมเต็มนะ อย่าลืมนะคะ สตรีมยังไง โอเค สตรีมยังไงช่วยบอกเราหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย